สุขด้วยธรรม อิทธิบาท 4 ธรรมแห่งความสำเร็จและกำลังใจในชีวิตประจำวัน ทุกคนใฝ่หาความสำเร็จ แต่ความสำเร็จไม่ได้เกิดลอยๆ ไม่ใช่เพียงโชคชะตา ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ พระพุทธเจ้าชี้ทางไว้ ธรรมที่เป็นหลักฐาน ของความเจริญก้าวหน้า เรียกว่า อิทธิบาท 4 เมื่อเรานำมาใช้ ทั้งงานทั้งชีวิต ทั้งกำลังใจ จะมีพลังทันที อิทธิบาท 4 คืออะไร 1. ฉันทะ ความรักความพอใจ 2. วิริยะ ความเพียรความพยายาม 3. จิตตะ การตั้งใจแน่วแน่ 4. วิมังสา การใคร่ครวญพิจารณา ทำสี่ข้อนี้ ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่คือเครื่องมือ ใช้ได้ทุกวัน ในชีวิตจริง อิทธิบาทข้อแรก ฉันทะ ฉันทะคือความรัก ความพอใจ ในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่การฝืน แต่ทำเพราะรักจริง เมื่อเรามีฉันทะ งานที่หนักจะเบา สิ่งที่ยากจะง่าย ใจจะเต็มไปด้วยพลัง ในชีวิตประจำวัน เราสร้างฉันทะได้อย่างไร เริ่มจากถามใจตัวเอง ทำไมเราทำสิ่งนี้ ถ้าเพื่อเงินอย่างเดียว ใจก็อาจเหนื่อย แต่ถ้าเพื่อคุณค่า เพื่อประโยชน์แก่คนอื่น ใจก็มีไฟ อิทธิบาทข้อ 2 วิริยะ วิริยะคือความเพียร ความพยายามต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อ ไม่หยุดกลางทาง ความสำเร็จใดๆ ไม่เคยเกิดง่ายดาย แต่เกิดจากการก้าวทีละก้าว แม้ช้า แต่ไม่หยุด ในชีวิตประจำวัน การมีวิริยะ คือการตื่นขึ้น ทำในสิ่งที่ควรทำ แม้ใจขี้เกียจ เราสร้างกำลังใจ ให้กันและกัน ด้วยคำสั้นๆ สู้ต่อไป อย่าหยุดนะ อิทธิบาทข้อ 3 จิตตะ จิตตะคือการตั้งใจ ใส่ใจจริงจัง โฟกัสแน่วแน่ ไม่วอกแวก งานใดที่สำเร็จ ต้องการจิตตะ เพราะใจที่ไม่มั่น ยากจะไปถึงปลายทาง ในชีวิตประจำวัน เราฝึกจิตตะ ด้วยการทำทีละอย่าง ทำจนเสร็จ ไม่ทำเล่นๆ เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงาน หรือครอบครัว เริ่มหลงทาง เราสามารถหนุนใจ ใจอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเป้าหมาย อิทธิบาทข้อ 4 วิมังสา วิมังสาคือปัญญา การใคร่ครวญไตร่ตรอง ไม่ทำอย่างงมงาย แต่ทำด้วยเหตุผล เมื่อทำงานใดๆ เราควรถามเสมอ สิ่งนี้ถูกต้องไหม มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม ในชีวิตประจำวัน วิมังสาคือการตรวจสอบ เรียนรู้จากประสบการณ์ แก้ไขปรับปรุง แล้วเดินต่อ การสร้างกำลังใจ ไม่ใช่แค่บอกให้สู้ แต่ช่วยชี้ทาง ให้คิดถูก ทำถูก การนำอิทธิบาท 4มาสร้างกำลังใจ ฉันทะ พูดให้เห็นคุณค่า ทำให้งานมีความหมาย วิริยะ หนุนใจให้เพียร อยู่เคียงข้างเสมอ จิตตะ เตือนให้ตั้งใจ ไม่หลงไปเรื่องอื่น วิมังสา แนะวิธีที่ถูกต้อง ใช้ปัญญาแก้ไข ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนกำลังท้อ เราบอกว่า งานนี้สำคัญนะ ฉันทะ เราทำไปด้วยกัน วิริยะ โฟกัสตรงนี้ก่อน จิตตะ ลองคิดวิธีใหม่ วิมังสา เพียงคำสั้นๆ ก็เป็นกำลังใจ ช่วยพาเขา ข้ามความเหนื่อยล้า ท่อนสรุป สุขด้วยธรรม ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากหลักฐานที่มั่นคง อิทธิบาท 4คือเส้นทางตรง ที่พระพุทธองค์ มอบไว้ให้เรา เมื่อเรานำมาใช้ ทั้งงานทั้งครอบครัว ทั้งกำลังใจแก่กัน ชีวิตจะเบิกบาน เพราะความสุข ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ แต่คือเส้นทาง ที่เราเดินด้วยธรรม ทุกครั้งที่คุณเหนื่อย จงระลึกฉันทวิริยะ จิตตวิมังสา คือพลังที่มีอยู่แล้ว ในใจของเรา และอย่าลืม แบ่งพลังนั้น เป็นกำลังใจ ให้คนรอบข้าง เพราะบางครั้ง ประโยคสั้นๆ คุณทำได้ ก็เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต สุขด้วยธรรม อิทธิบาท 4 ธรรมแห่งความสำเร็จและกำลังใจในชีวิตประจำวัน ทุกคนใฝ่หาความสำเร็จ แต่ความสำเร็จไม่ได้เกิดลอยๆ ไม่ใช่เพียงโชคชะตา ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ พระพุทธเจ้าชี้ทางไว้ ธรรมที่เป็นหลักฐาน ของความเจริญก้าวหน้า เรียกว่า อิทธิบาท 4 เมื่อเรานำมาใช้ ทั้งงานทั้งชีวิต ทั้งกำลังใจ จะมีพลังทันที อิทธิบาท 4 คืออะไร 1. ฉันทะ ความรักความพอใจ 2. วิริยะ ความเพียรความพยายาม 3. จิตตะ การตั้งใจแน่วแน่ 4. วิมังสา การใคร่ครวญพิจารณา ทำสี่ข้อนี้ ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่คือเครื่องมือ ใช้ได้ทุกวัน ในชีวิตจริง อิทธิบาทข้อแรก ฉันทะ ฉันทะคือความรัก ความพอใจ ในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่การฝืน แต่ทำเพราะรักจริง เมื่อเรามีฉันทะ งานที่หนักจะเบา สิ่งที่ยากจะง่าย ใจจะเต็มไปด้วยพลัง ในชีวิตประจำวัน เราสร้างฉันทะได้อย่างไร เริ่มจากถามใจตัวเอง ทำไมเราทำสิ่งนี้ ถ้าเพื่อเงินอย่างเดียว ใจก็อาจเหนื่อย แต่ถ้าเพื่อคุณค่า เพื่อประโยชน์แก่คนอื่น ใจก็มีไฟ อิทธิบาทข้อ 2 วิริยะ วิริยะคือความเพียร ความพยายามต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อ ไม่หยุดกลางทาง ความสำเร็จใดๆ ไม่เคยเกิดง่ายดาย แต่เกิดจากการก้าวทีละก้าว แม้ช้า แต่ไม่หยุด ในชีวิตประจำวัน การมีวิริยะ คือการตื่นขึ้น ทำในสิ่งที่ควรทำ แม้ใจขี้เกียจ เราสร้างกำลังใจ ให้กันและกัน ด้วยคำสั้นๆ สู้ต่อไป อย่าหยุดนะ อิทธิบาทข้อ 3 จิตตะ จิตตะคือการตั้งใจ ใส่ใจจริงจัง โฟกัสแน่วแน่ ไม่วอกแวก งานใดที่สำเร็จ ต้องการจิตตะ เพราะใจที่ไม่มั่น ยากจะไปถึงปลายทาง ในชีวิตประจำวัน เราฝึกจิตตะ ด้วยการทำทีละอย่าง ทำจนเสร็จ ไม่ทำเล่นๆ เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงาน หรือครอบครัว เริ่มหลงทาง เราสามารถหนุนใจ ใจอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเป้าหมาย อิทธิบาทข้อ 4 วิมังสา วิมังสาคือปัญญา การใคร่ครวญไตร่ตรอง ไม่ทำอย่างงมงาย แต่ทำด้วยเหตุผล เมื่อทำงานใดๆ เราควรถามเสมอ สิ่งนี้ถูกต้องไหม มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม ในชีวิตประจำวัน วิมังสาคือการตรวจสอบ เรียนรู้จากประสบการณ์ แก้ไขปรับปรุง แล้วเดินต่อ การสร้างกำลังใจ ไม่ใช่แค่บอกให้สู้ แต่ช่วยชี้ทาง ให้คิดถูก ทำถูก การนำอิทธิบาท 4มาสร้างกำลังใจ ฉันทะ พูดให้เห็นคุณค่า ทำให้งานมีความหมาย วิริยะ หนุนใจให้เพียร อยู่เคียงข้างเสมอ จิตตะ เตือนให้ตั้งใจ ไม่หลงไปเรื่องอื่น วิมังสา แนะวิธีที่ถูกต้อง ใช้ปัญญาแก้ไข ตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อนกำลังท้อ เราบอกว่า งานนี้สำคัญนะ ฉันทะ เราทำไปด้วยกัน วิริยะ โฟกัสตรงนี้ก่อน จิตตะ ลองคิดวิธีใหม่ วิมังสา เพียงคำสั้นๆ ก็เป็นกำลังใจ ช่วยพาเขา ข้ามความเหนื่อยล้า ท่อนสรุป สุขด้วยธรรม ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากหลักฐานที่มั่นคง อิทธิบาท 4 คือเส้นทางตรง ที่พระพุทธองค์ มอบไว้ให้เรา เมื่อเรานำมาใช้ ทั้งงานทั้งครอบครัว ทั้งกำลังใจแก่กัน ชีวิตจะเบิกบาน เพราะความสุข ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ แต่คือเส้นทาง ที่เราเดินด้วยธรรม ทุกครั้งที่คุณเหนื่อย จงระลึกฉันทวิริยะ จิตตวิมังสา คือพลังที่มีอยู่แล้ว ในใจของเรา และอย่าลืม แบ่งพลังนั้น เป็นกำลังใจ ให้คนรอบข้าง เพราะบางครั้ง ประโยคสั้นๆ คุณทำได้ ก็เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต